สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน มาพ้อสาวสุขในตอนเช้ามื้อนี้กะอยู่ที่หน้าเฮือนเอ้ยหมีเด้อพี่น้อง สาวสุขนะกายไปกายมากะยังบ่ทันได้แวะมาเบิ่งว่าช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะ สร้างที่เพิ่นมาแปลงเฮือนให้เอ้ยหมีนี่ก็เป็นสร้างที่ว่าอ่า เฮ็ดเฮือนหลังคาให้เบาจันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปๆมาๆช่วงนี้นะ ก็บ่ฮู้ว่าเรียบร้อย อ่าคักแน่แล้วบ่ทางเฮือนเบาจันก็เห็นมุงหลังคาแล้วเนาะพี่น้องสาวสุขได้เบิ่งคลิปข่าวเบาจันก็แบบโอ้แบบ รู้สึกอีตนเพิ่นแบบว่าหลังคา แบบเพิ่นเพแล้วเพิ่นซ่อมแซมแล้วบัดนี้น้ำมันเทลงมาเปื้อนเบิดเครื่องใช้ของสอยเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เบาจันเนาะว่าสิไปลิ้นนำ อ่า น้องบิลลี่เจนนี่หั้นนะอ่าลูกเบาเตียงเนาะว่าสิไปเยี่ยมยามถามข่าวก็ยังบ่ทันได้มีเวลาไปพี่น้องเบิ่งอันลักษณะฟ้าฝนก่อนว่าถนนแบบบ่เป็นขี้ตมหลายรถบ่คาเฮาก็ว่าสิไปเนาะพี่น้อง ก็ว่าอยากไปไวๆอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิ่งฟ้าฝนช่วงนี้มันยังตกทุกวันอยู่เนาะ คือมื้อเช้านี่ก็ตกมาหน่อยหนึ่งก็พอดีเป็นขี้ตม อ่าสาวสุขก็สิมาเบิ่งอ่าสร้างเพิ่นมื้อนี้ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดขั้นตอนหยังอยู่เนาะพี่น้องน้องน้อยมาอัปเดตตอนนั้นก็ เพิ่นกำลังทุบผาเนาะ ทุบผาเพราะว่ามันจะมีการแบบ ต่อเติม ขึ้นมาจากอ่าหน่อยหนึ่งนะพี่น้องทางข้างอะนะเพิ่นก็เลยว่าทุบออก ป้าพี่น้องเพิ่นมีเครื่องโม้ปูนมาข้างในได้นี่ โอ้เครื่องโม้ปูน เอามาข้างในเลย โอ้นี่เด้พี่น้อง เพิ่นเจาะระหว่างอ่า ฝาออกแล้วเนาะ บ่แม่นเนาะเจาะฝาเจาะอ่าหน้าต่างเจาะประตูหน้าต่างออกมาไว้เรียบร้อยแล้ว กับประตูหน้าบ้าน และบัดนี้มันยังมีเครื่องเฮาอยู่เล็กๆน้อยๆ
แล้วในยังละลายเพราะหา
เครื่องอันนั้นเครื่องเฮ็ดบ้านเอ้ยมี
เขาโปแกะตรงนี้
และเพิ่นให้เอานำบ่นั่นก็เอาเมือนำบ่
เก็บเครื่องมา
อ่า อันนี้ กล่อง เอออันนี้อันถูเฮือน ก็เอาเมื่อนำเนาะอย่ามันกีดแบบว่าการทำงานของสร้างเพิ่นพี่น้อง แนวสิขนเอาส่ำนี้ก่อน เออ เพิ่นสิทุบห้องนี้ได้มื้อนี้เนาะ อ่ะ พี่น้องนี่เด้เพิ่นก่อห้องขึ้นแล้วเนาะวางนี้ ที่ว่าเพิ่นทุบทางหน้าเพิ่นก่อขึ้นแบบว่าให้มันเป็นห้องกว้างกว่าเก่า อ่าทางหน้านี้เพิ่นอ่าเทหลุมตอหม้อให้เฮา เนาะพี่น้อง เทให้เฮาสามบ่ หนึ่งสองสามสามเนาะเพิ่นเทหลุมตอหม้อให้เฮาคือในอัน ใบ สัญญา เฮาก็ได้อันเขียนระบุไว้ข้างแน่ได้พี่น้อง ว่า จะเทเสาตอหม้ออ้อมตัวบ้านเลยยึดความหนาแน่นความแข็งแรงแล้วบ้านนี้แหละ มีการเปลี่ยนแผนเนาะช่วงนี้นะแบบว่าเพิ่นว่า เทเท่าแต่ สามหลุมนี้ทางข้างพู้นแหละสิใช้เป็นเหล็กแบบ แทนมันมีความแข็งแรงอยู่เพิ่นว่าหั้นนะ แล้วก็วางนี้ดินถมแล้ว แล้วก็วางนั้นสองเสานี้ก็คือมีการ แบบว่าต่อออกมาสองเสานะพี่น้องเพิ่นสิเทขึ้นมาสองเสาน้ำอ่างเต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่ มาเบิ่งข้างข้าง อันนี้สิเป็นห้องแบบ ห้องโล่งห้องโถงเนาะ เข้ามาเลย พี่น้องเพิ่นกำลังทุบเพิ่นครัว ประมาณนี้เลย กำลังกวาดเศษดิน อันหม่องนี้สาวซุกก็ลืมแล้วว่าเอ้ยหมีจะเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องหม่องนี้ บ่ห้องน้อยนี่เด้ ห้องน้อย สบายดีอ้าย
สบายดี
โดยอ่าว่าเครื่องที่ว่าในห้องอันนั้นก็ให้ขนออกบ่ขนเมืองไว้ก่อนบ่
โดย โดยเพราะว่าเฮาที่ทุบห้องตัวนี้แล้วก็ทุบตัวข้างบนนี่เลย
แล้ว
ทุบตัวนี้เฮาที่เปิดหลังคา
แม่ว่ามันมันมันเคลื่อนย้ายไปมาบ่ได้เนาะต้องขนเมื่อไว้ก่อนบัดสิเฮ็ดแล้วจึงเอามาบ่
บ่เครื่องเครื่องที่ว่า
เครื่องห้องน้ำหั่นนะ
ตัวเฟอร์นิเจอร์นะเฮาสิเอาเข้าห้องตัวนั้น เพราะว่าป้าแถวนี้ยังเสียหายเพราะว่ามันมีคนมางัดเฮือนเขาเจ้า
อ๋อ
เขาจะไปเผาอยู่พุ่นโลด อายเพิ่นบอกแต่ว่าเครื่องส่วนตัวของเจ้าฮะเอาเมื่อเลยก็ได้
เออเครื่องเช็ดตัวเราเมื่อเลยส่วนเครื่องเฮ็ดห้องน้ำอย่างนี้ไว้นี่เนาะ
โดยโดย
โอ้ให้เคลื่อนย้ายเอา
ปานนี้เพราะว่าพอยามอยากเฮ็ดเฮาเฮ็ดแล้วก็ให้เฮ็ดเลยนะมันจะบ่ได้ขนมันจะเสียบ่ได้เสียหาย
โอ้ โดยโดย
โดย
ส่วนเศษพวกนี้เนี่ยคือสิเอาแบบไว้เทอันนี้บ่อ้าย
โดยโดย
ให้มันเพียง
มีแต่เฮาปรับส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วเฮาก็เอาดินมาเข้า
โอ
เพราะว่ามันก็สิบ่หลายเฮ้เพราะว่า
้ โดย
มันลดกันประมาณห้าเซน
อืม
เพราะว่าตัวนั้นมันต่ำกว่าในห้องน้ำเจ้าอันตัวนี้
โดย
อันนี้ก็ก็ปิดใส่บานประตูห้องน้ำกระทุบ
โอ้ ห้องน้ำนี่ขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะ
โดยโดย สุดท้ายก็ได้ตัวนี้บ่ยาก
อืม เงินเบาจัดนะแล้วหรือว่าอ้าย
แล้วแหละ
เออแล้วแล้วเนาะ
<coughs> เฮานี่แหละไปเฮ็ด
โอ้แล้วแล้วมาสิมาลุยทางนี้เลยบัดนี้เนาะ
โดย แล้วเรามีแต่ให้
สุดท้าย
สุดท้าย
โดย
และสรุปแล้วเครื่องของที่ว่าในห้องอันนั้นแหละบ่ได้เอาเมื่อเนาะมื้อนี้เนาะเอาไว้นี่เลย
โดยเครื่องเครื่องที่ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะป้านี่เลย
อืม
อาแต่ว่าเครื่องที่โตเจ้าเอามาเลยเพราะว่ายันเอาเด็กน้อยมันทุบยันมันถึกเสียหายนะ
โอ้ โดยโดย
เงินเบ้าจันเมื่อนั้นแหละที่หลังคากับมันอย่างแล้วไปแล้ว
ประมาณนั้นเลย โอ้
มีแต่เฮ็ดฝ้าเพดานเฮ็ดไซเพิ่นเท่านั้น
โอ้ฝ้าเพดานชั้นลุ่มหั้นเนาะ
โดยเฮาเนี่ยเป็นคนเฮ็ด
เออโดยโดย
พระเจ้าด่าใน YouTube กับกู้หลาย
<laughs>
สักที สองสามมื้อนึงนะแล้วก็คนมันก็บ่เป็นใจ
กะไวกะไวอยู่เนาะแล้วแล้วเด้
คนบ่เป็นใจ สองมื้อนึงก็ตกเอาว่าเอาแท้เอาว่า
ต้องแห้งอะแหละ
แฮง
อ้ายบ่ได้เบิ่งอันนั้นก่อนบ่
บ่เบิ่งบ่เป็นไง
อ๋อ
เบิ่งบ่เป็นตัวเองก็ได้บ่เก่งทางโทรศัพท์ปานใด
<laughs> บาด บาดสิเกิดเนาะบ่ยาก
แม่น
ปัญหามันก็มีมาเรื่อยๆเนาะนะ โอ้ประมาณนั้นเลย
เอฟ ซี เราแล้วหายหลาย เอฟ ซี
โอ้
เจ้าด่าหลายนะ
<laughs> เห็นหายเรานำได้หายเรานำเพราะว่าซ่อมหลังคายามฝนนะมันอันนั้น
เออ หลาย
อืม
ตอนสุดท้ายเรามาสัมภาษณ์อีกคือเขาว่าที่
อัน โอ้ <laughs> อาจากใดก็สู้ๆอ้ายเอ้ย
โอ้ เลยเลยตัวนี้ที่บ่มีปัญหาเพราะว่าเครื่องมันตัวเสียหายให้คนออกเบิด
แม่น เอาแม่เนาะ
คนบ่ได้อยู่มันที่ไวอยู่ตัวนี้
ทางหลังคานี่ก็สิเป็นขั้นตอนแบบแล้วทั้งลุ่ม
เลย
เกือบวิดหน้าฝนพุ่นละเนาะอ้ายเนาะจังเฮ็ดเนาะ
เลยวินาผลพุ่นแหละ
อืม
หลังคามันที่บ่บ่ซักมันสิซาตัวนี้เพราะว่ามันมันมีงานเก่านะอย่างเช่นมันทุบลงแล้วเราก็ได้ไปเก็บออกไปสิซิซ่า
โอ้ โดย สมทางบ่ให้เป็นขี้ตม
แน่นใช่ได้เนี่ย อยู่ทางหน้าก็ยังหลายอยู่
สิเหลือ อันทางหน้าหาเอาไปถมทางก็ได้บ่อ้าย
ยังพอเอาไปรถเลยข้างหน้าก็ยังยังแพงหนึ่งสองแพงมันเบิด
อยากได้ไปถมทางคันว่ามันเหลือจากการถมอันนี้หั้นนะเพราะว่ามันเป็นขี้ตม
โดย ตัวนี้มันยังบ่พอเราสิเปิดตัวนี้ลงมาอีกเพิ่มมาลง
โอ้ โอ้ยังสิทุบอันนี้ออกมาอีกเนาะ
โดย
ยังมีอยู่เศษมันพอได้ไปถมทาง
เอาลงมาเห็น
อ่า
เททับมันเพียงเดี๋ยวเลยได้ยิน
อ่าประประมาณ
แม่นแล้วเพียงกันเบิดอันนี้นะ
ได้ยินเพิ่นลงเดียว
แต่ว่าต่ำต่ำก้อนหมอนั่นนะห้าเส้น
โอ
มันสีงามอันนี้เปิดโล่งในห้องห้องครัว
้
มีกระจก
โอ้
ตามแบบที่เพิ่นเขียนไว้
ประมาณนั้น
อันนี้ห้องน้ำตัวนี้
ได้ยินว่าอ้ายวิทูลเพิ่นจะเข้ามาวันที่เท่าไหร่วะที่ยี่สิบเจ็ดบ่
โดยคือว่านัดก็จุ่มเอ้ยบ่หรือจุ่มเจ้านี่แหละ
อืมได้ยินเพิ่นลมกับเอื้อยเอื้อยเพิ่นก็ให้มาเบิ่ง
นัดกันแหละ แม่น
ที่มาพบกันมื้อนั้นแหละคนว่า
เบิ่งก่อน
บ่ได้เห็นกันโดยแล้วก็มาเบิ่งนำแบบนี้นะ
มื้อมื้อที่กับเจ้ามางัดข้างเฮือนน่ะกะเจ้าก็นอนอยู่นี่บ่อ้าย
แม่นเฮาบ่ได้ปะเครื่องมันหลาย
อ๋อ ได้ได้เผาทุกคืนเนาะ
เดี๋ยวเด็กเฮาเด็กน้อยนอนเฝ้า
อืม
อย่าเฝ้ากัน
ประมาณนั้นเลย
ก่อนมา
ครัวเนาะ
ทุบเลยได้น่ะ
ครัวมันเก่าเนาะ
จังว่าเฮาก็บ่แน่ใจเบิ่งนำแบบแผนคืน
ตัวนี้ครัวตัวนี้หาแบบแผนครัวสำรอง
ครัวสำรองครัวอันเตาไฟ
แต่ตัวนี้ครัวแท้ บางเรื่องเป็นเวียกเป็นงานเขาเจ้าก็กระแจกกระจายกัน
อันนี้อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้จะมีเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็มีเคาน์เตอร์อยู่ฮะแต่ว่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ธรรมดา
เป็นครัวเตาถ่าน
แม่นเคาน์เตอร์ธรรมดาตัวนั้น
แม่น
ห้องน้ำ
เคาน์เตอร์
ห้องน้ำเก่าเป็นเททับเนาะ
มีบาน
ห้องน้ำ
อืมห้องน้ำมันมันมีเสาตอหม้อได้ไหมนะฮะนะ มีเสาตอหม้อเขาตั้งตอหม้อขึ้นมาแล้วก็ยิงยาวมาพี่จุมีลือเอาบด
อ๋อ
หอบเลยเนี่ยเป็นสเต็ปเดียวกัน
คนนี้มือขวามือมดคนนี้มือขวา
แม่น <laughs> คืออ้ายเพิ่นเป็นมือขวาของอ่าอ้ายวิทูลเนาะ ประมาณนั้นเลยอ่ะขอบใจหลายๆอ้าย
เดี๋ยวเข้าใจ
เนาะมันตัวนี้
โดย
เป็นยูทูบเบอร์ที่กันนะนี่อะไร
แม่น <laughs> มาอัปเดตให้เอ้ยเพิ่นเบิ่งเอ้ยเพิ่นฝัดอยู่แต่ฝั่งไทย
เขา
มาฮอดขั้นไหนแล้ว
มาเบิ่งลูกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังมื้อนี้น่ะ
อืม
มาเบิ่งน้ำลูกมื้อนี้น่ะ
เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งห้องนี้ ตะกี้ความกว้างของห้องนะคือสามคูณสามเมตรเนาะมันห้อมโพดพี่น้อง เนี่ยเพิ่นทุบออกแถวนี้ แล้วเพิ่นมาก่อพี่ห้องมันสิกว้างประมาณ พี่เลยบัดนี้ กว้างขึ้น จากที่ตะกี้เนาะมันเป็น ห้องสามเมตรคูณสามเมตรนี่สามห้อง แล้วมีจะทุบจากสามห้องนี่มาเป็นสองห้องนะพี่น้อง บ้านเฮาก็ถือว่าแบบอืมบ่ได้มาตรฐานหลายก็เลยได้ซ่อม หลายจุดอยู่พี่น้อง อ่าอันนี้เพิ่นก็ทุบเปลี่ยนเตรียมสิเปลี่ยนหน้าต่างใหม่ได้พี่น้องอันนี้ค่ะ เปลี่ยนหน้าต่างใหม่ ส่วนใดที่ว่าอ่าเฮาอยากเฮ็ดให้มันเป็นห้องใหญ่เฮาก็ทุบออกแล้วก็ก่อขึ้นใหม่เนาะพี่น้องบ่แม่นว่าทุบเบิดเลยเด้อพี่น้อง มารวยไป โอ้พี่น้องสั่งเพิ่นก็ มีแต่วัยรุ่นกำลังแบบขึ้นใหม่ได้นี่เนาะ <laughs> กำลังฮึกเหิมเลย เป็นงานเบิด
กำลังฝึกงานกัน
ฝึกงานกำลังฝึกงานเนาะ น้องๆเพิ่นสั่งมือใหม่ อ่า สายฟืนสายไฟก็ยำย่างอยู่พี่น้องเอ้ยได้ ได้เปลี่ยนฟืนไฟนี่เพราะว่ามันดนแล้วเบิ่งลักษณะสายไฟมันก็บ่ค่อยดีคือแต่เก่า ต้องได้เปลี่ยน
ฝึกงานใหม่เขาบอกเททับเห็นไหม
รอบ่บ่ยากหรอกมีแต่กระเจ้าให้กระเจ้าขาย
อ่าเพิ่นให้ขนประมาณอันนี้เมื่อพี่น้องเพราะว่ามันเหลืออยู่ซ้ำนี้แหละ เครื่องเก่าเฮาหั้นนะ
บ่ได้มาตรฐานเขาบ่เอาดอกยังมีปัญหาเฮามีนะ
โซลาร์เซลล์กับมื้อใดสิติดจังสิเอามาแล้วกันเนาะ ว่าสิมาติดให้มันอ่าแจ้งพี่น้อง เมื่อกี้นี่เฮาก็พากันขนของแล้วแล้วเนาะพี่น้องอ่าทีมงานสร้างเพิ่นก็ขนซอย เครื่องใช้มาล็อกจอกแจ๊กที่เฮาเอาเมื่อบ่เบิดเป็นไม้กอกไม้กวาดแล้วก็เป็นเสื้อผ้าสาวสุกเล็กๆน้อยๆแน่พี่น้องเศษอันนี้นะถ้าว่ามันเหลือเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะเบิ่งเพิ่นอันนั้นก่อนเพิ่นเทปรับหน้าอันนี้ให้มันเพียงเสมอกันก่อนถ้าว่ามันเหลือเฮาสิขอไปถมอ่าทางเข้าเนาะขี้ตมเศษบล็อกเศษดินจี่ทางหน้ากะประมาณนี้ที่ว่าต่อเติมออกมาเพิ่นก็เลยทุบทุบผาทางหน้านี่บัดนี้ก็เริ่มก่อแล้วห้องใดที่ว่าสิเฮ็ดเป็นห้องเนาะพี่น้องเพิ่นก็สั่งอันแห่สั่งทรายสั่งบล็อกมาเรียบร้อยแล้วได้หลายเลยรถใหญ่หนึ่งเลยทั้งข้างนี่ก็คือบ่ได้อ่าเฮ็ดแล้วพี่น้องตอหม้อบ่ได้ขุดเพิ่นสิใส่เหล็กอิหยังจักอย่างนี่แหละแล้วเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังจักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับหม้องที่มันแตกร้าวนี่นะมีกาวบ่มีอิหยังยึดเหล็กใหม่บ่
ปุ้งปุ้งปุ้ง
อ้ายขอถามแหน่ว่าว่างนี่หาบัดแล้วอ้ายสิแก้ไขจั่งใดเกาะ
โอ้ตัวนี้บ่เฮาแยกออกส่วนเสานี้เฮาตัดทิ่มแยกออกแยกออกจนหดเนื้อมันแล้วเฮาก็สิฝังเหล็ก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 แล้วก็ใส่ตะข่ายซาบ
อ๋อ ฝะ อ๋อประมาณนั้นเลย
ตะข่ายเหล็กโดย
ตอหม้อนี่คือบ่ได้ขุดแล้วเนาะบัดนี้ฝั่งนี้เนาะอ๋อ
บ่โดยโดยเพราะว่ามันบ่ได้สุดเฮือนหลังนี้บ่ได้สุดมันขึ้นกับ
อ๋อมันหนาแน่นอยู่เนาะ
โดยเพราะว่ามันขึ้นกับคนก่อแล้วก็เจ้าใช้เหล็กน้อย
อ๋อมันก็เลยมีรอยแตกแบบนี้
โดยเอ้ยเห็นบ่บ่มีเฮาเหล็กก็เจ้าก่อมันก็เลยแห่แตก
อา แม่น
มันรถมันแล่นมันแล่นมันดังมันสะเทือน
อ่า เนาะมันสะเทือนรถใหญ่รถแก่ของค่ะว่าโตนขึ้นละนาตึงๆๆๆไป
โดย แม่นเลย โดย
แตกบัดนี้เราใส่เหล็กบ่หลายเนาะอ่าสิแก้ประมาณนั้นเลย
โดยเราได้ฝังได้ฝังเหล็กทุกเสาเลยเจาะใส่เหล็กใหม่เบิด
โดย โดย อ่า
ยังบ่ได้ง่ายพุ่นแหละเดือนสี่เดือนห้า
เดือนสี่เดือนห้าปีหน้า
น่า บ่หลังสงประมาณหลังสงกรานต์นี่แหละ
หลังสงกรานต์
โดยคาดว่า
คาดว่าประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อันคาดล่วงหน้าไว้แบบหลายๆเลยบ่นี่หรือว่า
หลายๆแหละมัน
อ๋อ
บางทีมันคนงานเจ็บเป็น
อ๋อ
บางเทื่อมันสุขภาพของคนเนาะ
อืม
มันว่าบ่ได้หั้นนะ
บางเทื่อก็ได้หยุด
ได้หยุด
อ่า
วันอาทิตย์ก็ทุกอาทิตย์เราหยุด
อ๋อ
มันก็ดึงเวลาไปได้หน่อยนึง
ยืดเยื้อเวลาไปแหน่จักหน่อยเนาะอ่าประมาณนั้นเลย
แม่น โดย มือได้บังแก๊สก็ได้แล้วคนฟองก่อนเลย
<laughs> อันนี้มีเพิ่นสิขนอันตัวอุปกรณ์ที่ไว้เฮ็ดห้องน้ำอุปกรณ์เพิ่นเอามาก็หลายพี่น้องลงมาไว้ มาไว้อยู่อันกระต๊อบน้อย อันนี้ก็โลสุกปูนเพิ่นเอามาเองได้นี่ เอาเมื่ออยู่บ่อันนี้เนาะ อันนี้เจ้าเอาไว้ใช้อยู่บ่
ว่าแม่แล้วบอกเอาไว้นี่
เอาไว้นี่บ่อันนี้เออ แม่นี่บ่ได้เอาเมื่อเนาะ ไม้นี่ฮะไม้เอ้ยมีเออ เออให้กับเจ้าใช้พะโตให้กับเจ้าใช้กินข้าวกินน้ำ ไปเรียบร้อยของเฮา โชคดีอันทีมงานสร้างเพิ่นขนซอยพี่น้อง <laughs> เฮาก็ขนนำกัน เพิ่นเจาะออกแล้วเพิ่นก็ก่อขึ้นเนาะวางนี้ ทรายเพิ่นส่งมาเออเพิ่นสั่งมากองไว้นี่อีก อ้าวเขามีโตอันนี้เนาะน้องน้อยเนาะ เขามีโง่นไม้อยู่กองทราย พี่น้องเฮาว่าสิมาเลาะตัดอยู่ได้หญ้าค่ะ มันกำลังขึ้นมันสิหกเดินเนาะ เดี๋ยวสร้างเพิ่นย่างไปย่างมาผัด ยากอีก หญ้าขึ้นหลาย มารวยก็อยากไปนำโพดโพแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ให้ขึ้นพยานรถเหยียบเพิ่น นำทาง หลังก็เป็นบาดกัดกันใส่ยายังบ่ดีซะ สาวสุกกับน้องน้อยก็พากันขนของแล้วแล้วพี่น้อง ขนผู้ละสี่ห้ารอบเนาะพอดีเบิดกับน้องน้อยตอนอยู่เฮือนพอดีสร้างเพิ่นขนซอย ขนแล้วแล้วก็ เหงื่อไหลพี่น้องแดดออกแล้วตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าสาวสุกที่สาวสุกบ่ได้เอามาแต่ดนสาวสุกปะไว้พุ่นสองกระตาน้อยก็สิเอาขึ้นไปปั่นพี่น้องแล้วก็ อ่าไว้ไปแจกผู้ที่เพิ่นขาดแคลนเนาะ ให้ผลเศร้าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเบิ่งทางเป็นขี้ตม คือสิดีถ้าว่าฝนเว้นระยะห่างแหน่จักหน่อย แบบว่า สามสี่ มื้อตกเทื่อหนึ่งบ่ แล้วก็แดดสองมื้อประมาณนี้ คันว่าตกเลยๆนี่ป๊าบวมขี้ตมบวมน้ำขนาดเลยเด้นี่ เฮาก็พากันเมื่อเบิ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เอื้อยหมี เพราะว่าเอื้อยหมีมาเบิ่งบ่ได้เนาะพี่น้อง ที่ว่าช่างเพิ่นมา อ่า แปลงบ้านให้ก็ต้องได้ไปเบิ่งนำเพิ่นแหน่ บางเทื่อเพิ่นมีแนวอยากบอกหรือว่ามีแนวอยากเว้าเนาะ หรือว่ามีจั่งใดว่า เออ ตัวนี้มันเกะกะเด้อ หาให้เก็บมาหรือว่าจั่งใดหั้นนะ ประมาณนี้ เฮาก็เสร็จสิ้นแล้วมื้อนี้ภารกิจที่ว่าเมื่อเก็บเอาของเล็กๆน้อยๆที่ว่ามันบ่เกะกะช่างเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุขด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาเด้อ สบายดี บ๊ายบาย